สำคัญที่เราตั้งเป้าว่าการเจรจาครั้งนี้เนี่ยน่าจะ
เอาเจรจาเลยเหรอ
ผลักดัน หรือว่าการประชุมครั้งนี้ค่ะมันจะบรรลุผลเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องอะไรเป็นหลัก
<laughs> การประชุมดีกว่า ค่ะ ค่ะก็การประชุมครั้งนี้เนี่ยนะคะก็เป็นการประชุมเตรียมการ ของท่านรัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจ เพื่อจะ ติดตามเรื่องของการ ปรับตัวเข้าสู่ AEC เนี่ยว่าเรา เป็นไปตามเป้าหมายมากน้อยขนาดไหน เพื่อจะเตรียมสำหรับการประชุม ในเดือนพฤศจิกายนของระดับผู้นำประเทศอาเซียนนะคะ ต้องเรียนว่าในการประชุมเนี่ยบรรยากาศก็ดีนะคะแล้วก็จากรายงานของอาเซียนเซกเนี่ย ก็ ผลของการดำเนินงานของแต่ละประเทศที่ พยายามที่จะปรับตัว ตามไอ้บลูพรินท์เนี่ยนะคะเข้าไปสู่การเป็น AEC เนี่ยก็อยู่ในระดับที่น่าพอใจนะคะอาจจะมีบางจุดที่หรือบางประเทศที่อาจจะต้องแก้ไขในบางเรื่องนะคะสำหรับประเทศไทยแล้วนี่ก็ต้องเรียนว่าเราอยู่ในอันดับต้นๆนะคะที่ ประชาชนแล้วก็นักธุรกิจไทยเนี่ย มี awareness ทางด้านเรื่องการเตรียมความพร้อมนะคะ สำหรับในเวทีการประชุมเนี่ยก็จะมีบ้างในบางเรื่องที่ เกี่ยวกับเรื่อง NTB ที่ เราจะต้องเป็น agenda สำคัญที่อาเซียนคงจะต้องมาหาทางที่จะแก้ไข ในเป็นมาตรการในระยะยาวนะคะซึ่งหากมาตรการ การแก้ไข NTB เนี่ย บรรลุวัตถุประสงค์เนี่ยก็จะทำให้ มูลค่าการค้าของเราในอาเซียนเองเนี่ยเพิ่มมากขึ้น อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของ การลงทุน ซึ่ง จากเกณฑ์ที่ประเมินแล้วเนี่ยยังน้อยอยู่ การลงทุนในอาเซียนกันเอง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ อาเซียนคงต้องกลับไป วิเคราะห์แล้วก็หามาตรการที่จะผลักดันให้มีการ ลงทุนในอาเซียนกันเองให้เพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่ง ทางกระทรวงพาณิชย์ก็เล็งเห็นว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับประเทศไทยจริงๆเลย เพราะว่า ในภาวะเศรษฐกิจโลกที่ ทั้ง สหรัฐและยุโรปเนี่ย กำลังจะมีผลต่อการส่งออกและการค้าของประเทศเนี่ยเพราะฉะนั้นการเร่งที่จะ หาทางไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยก็เป็นโอกาส แล้วก็เป็น ความยั่งยืนของทางด้านเศรษฐกิจไทยนะคะ ซึ่ง ได้รับทราบว่าวันนี้นะคะก็จะมีการประชุมของ ทางด้านรัฐมนตรีทางด้านการลงทุนค่ะ
ดูแล้วเนี่ยเราไหนๆก็กัมพูชาเป็นเจ้าภาพเราดูศักยภาพของกัมพูชาเป็นยังไงบ้างคะณวันนี้
ค่ะก็ จากการประเมิน 10 ปีที่เขาเป็นสมาชิกอาเซียนนะคะแล้วก็ การที่เขาได้เป็นเจ้าภาพเนี่ยตัวเลขของทางด้าน GDP ทางด้านการค้าของเขาเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นเป็นที่น่าพอใจซึ่ง ท่านฮุนเซนเองก็พอใจนะคะแล้วก็ ให้ความสำคัญนะคะซึ่ง ในอีก ภายในอีก 2-3 ปีข้างหน้าเนี่ยก็เชื่อว่า เศรษฐกิจฐานของอาเซียนเนี่ยจะแข็งแกร่งมากซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในขณะนี้เนี่ย ไม่ใช่เป็นอาเซียน plus 3 plus 6 แล้วนะคะก็อาจจะเพิ่มมาเรื่อยๆนะคะซึ่ง เหตุผลหนึ่งก็คือเนื่องจากความแข็งแกร่งทางด้านเศรษฐกิจของเราอันที่สองเนี่ยเราก็มีความพร้อมทางด้าน เขาเรียกอะไรคะ resources ทางด้าน เป็น market ที่ใหญ่นะคะซึ่ง ก็ ประเทศไทยควรจะให้ความสำคัญ
อย่างดูแล้วหลังจาก AEC เปิดไปแล้วเนี่ยนะคะประเทศไทยเนี่ยเรา มีช่องทางหรือว่ามีโอกาสอะไรสำหรับนักลงทุนไทยที่จะเข้ามาที่กัมพูชาน่าจะเป็นในกลุ่มไหนหรือว่าช่องไหนที่มันน่าจะได้ประโยชน์มากที่สุด
ค่ะ ค่ะก็ถ้าให้มองเนี่ยนะคะ ทั้ง CLMV เนี่ย เราเนี่ย ก็ อยากจะบอกว่าเราเนี่ยได้เปรียบ ได้เปรียบประเทศอื่น ได้เปรียบประเทศอาเซียนอื่นเช่นมาเลฟิลิปปินส์หรือสิงคโปร์หรือบรูไนเพราะว่าอันนั้นนะเขาจะไกลกว่าเราเพราะฉะนั้นเราต้อง นักธุรกิจไทยก็ต้อง ถือโอกาสนี้ค่ะเรื่องของ location นะคะในอุตสาหกรรมไหนต้องเรียนว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเรื่องของสินค้าอุปโภคบริโภคซึ่ง ทั้ง3ประเทศเนี่ยนะคะต้องนำเข้าจากประเทศไทยเพราะฉะนั้นทำอย่างไรก็ได้ที่จะผลักดันให้กับ ผู้ประกอบการนะคะที่จะต้องรีบมาปักธงไว้ก่อนนะคะนอกจากเรามา ตั้งฐานการผลิตที่นี่แล้วเนี่ยเราจะได้ใช้แรงงานที่ถูกกว่าเมืองไทยอันที่สองเนี่ยใช้วัตถุดิบที่ ไม่ต้องขนไปเมืองไทยใช่ไหมคะค่า logistic cost ก็ถูกอันที่สามผลิตแล้วเนี่ยเป็นตลาดใหญ่เลยซึ่งแทนที่จะผลิตในเมืองไทยแล้วก็ส่งมาใช่ไหมคะก็อันนี้ค่ะก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อยากจะให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยได้พิจารณาในข้อนี้ส่วนเรื่องของ ปัญหาอื่นเช่นอาจจะเรื่องของการหา partner อาจจะเป็นเรื่องของทางด้าน financial เป็นเรื่องของ กฎระเบียบต่างๆนะคะกระทรวงพาณิชย์เนี่ย มีหน้าที่อยู่แล้วที่จะ ช่วย Facilitate ในเรื่องนี้นะคะแก้ปัญหาให้แล้วก็พร้อมค่ะที่จะ เป็นคนที่ประสานในระดับรัฐบาลนะคะเราก็คุยกันอยู่ว่า ทางพม่าเองทางเขมรเอง นะคะหรือทางลาวเองเนี่ยเขาอยากจะให้เราเนี่ยไปลงทุน เราก็คุยกันว่าเอ๊ะถ้าไปแล้วเนี่ยแต่มีปัญหาท่านก็ต้องช่วยเราที่จะแก้ไขปัญหาอันนั้นซึ่งเขาก็ยินดีนะคะเราก็พูดกันทั้ง บนโต๊ะใต้โต๊ะนะคะก็คือล็อบบี้กันมีปัญหาในระหว่างที่ยังไม่มีการประชุมระดับประเทศเนี่ย ทางกระทรวงพาณิชย์ก็ยินดีที่จะเป็นหัวหอกนำนักธุรกิจไปแก้ปัญหาอันนี้นะคะ
ครับแล้วทางด้านกฎเกณฑ์การลงทุนนี่มี ส่วนไหนต้องปรับปรุงไหมครับสำหรับกัมพูชาครับ
ทางกัมพูชาเนี่ยเขาก็ อย่างที่เรียนนะคะก็มีนักธุรกิจ ส่วนใหญ่จะเป็นรายใหญ่ที่มาลงทุนแล้วนะคะแล้วก็เรื่องกฎระเบียบเนี่ยเขาก็พยายามปรับขึ้นมากเลยนะคะ ในส่วนของพม่าเนี่ย กฎหมายทางด้านการลงทุนเนี่ยเขาได้ revise แล้วแล้วก็ได้เรียนถามทางท่านรัฐมนตรีท่านบอกว่า coming soon
อืม
นะคะก็น่าจะดีขึ้นเยอะนะคะซึ่ง ถามว่าการไปลงทุนในประเทศเหล่านี้เนี่ย เราไม่ใช่ไปถึงเราจะไปตัดสินใจเลยมันต้องมีการไป survey ไป make เขาเรียกอะไรครับ connection นะคะไปดูว่าปัญหาคืออะไร ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ตัวเลข